สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ของตัวสว่านแบต brushless นะคะ กระแทกนะคะของยี่ห้อ Onsen นะคะ กับเจีย brushless นะคะของยี่ห้อ Onsen นะ อันนี้ลูกค้าน่าจะมีใครที่จับต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็มาบอกว่าใช้ดีมากๆนะคะสำหรับยี่ห้อนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเรามาจัดโปรใหม่นะคะ เราแถมไปเลยนะคะถ่าน2ก้อนในทุกๆชุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสว่านแบต brushless ส่วนใครที่อยากได้เจียแบตเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นชุดคู่หูตัวนี้นะคะ แล้วก็เราก็ยังบอกก่อนนะว่าแบตตัวนี้นะคะ พูดเลยว่าเป็นแบตแบบ 4 แอมป์แท้นะคะ แล้วก็มี 10 ก้อนอยู่ในตรงนี้หรือเรียกว่า 10 เซลล์นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ แล้วก็อยากจะบอกนะคะ ถูกหรือแพงนะคะ มันอยู่ที่แบตเตอรี่จริงๆ เพราะบางร้านนะมันก้อนใหญ่แต่ข้างในเนี่ยอาจจะแบบว่ามีอยู่แค่ 5 เซลล์อย่างเงี้ย แค่แถวเดียว ซึ่งมันก็ราคาค่ะ มันก็เลยจะถูกกว่า แล้วก็คุณภาพมันก็เนาะตามราคาไปนะคะ อันนี้พูดกันตรงๆ แล้วก็ตัวนี้เราก็ยังย้ำอีกว่าบางทีมันแอมอะค่ะ ก็ดูยากเหมือนกันแต่บางทีก้อนแค่นี้อาจจะ 3 แอมป์แต่ตัวเนี้ยค่ะ เราพูดเลยว่า 4 แอมป์เต็มนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะมาดูกันตัวนี้นะคะ สว่านก็จะเป็นสว่านแบต brushless นะคะ จะไม่มีประกายไฟเห็นปะแล้วก็ตัวรอบพวกนี้มันจะวิ่งรอบจัด แล้วก็ยังจะเป็น 3 ระบบด้วยนี่นะ สว่านนี่นะสกรูเจาะเหล็กเจาะไม้แล้วก็เจาะปูนนะคะ เป็นระบบกระแทกได้ แล้วก็สามารถปรับระดับ 1 ระดับ 2 ได้ ปรับซ้ายขวาได้ก็เหมือนสว่านแบตทั่วไป แล้วก็ ไฟอ่ะ LED มาแบบใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ทำมาแบบใหญ่มากเนาะเนี่ย brushless body สวยงาม แล้วก็สามารถบอกนี่ตัวนี้บอกสถานะแบตด้วยนะคะนะแล้วก็มีที่คล้องแขนนะคะตามนี้ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้เจียแบตเพิ่มก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะนี่เหมือนกันเป็นแบบ brushless เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถล็อกได้ ล็อกตัดค้างได้นะไม่เมื่อยมือกดนะคะ เป็นแบบ brushless นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่รอบนะ ถึง 12,000 รอบต่อนาทีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถปรับระดับได้ด้วยเดี๋ยวเราปรับให้ดู อันนี้เบอร์3นะ เรากดมาเบอร์1ก่อน นี่นะ แล้วก็เบอร์2เบอร์3ตามนี้นะคะ แล้วก็ยังบอกสถานะแบตตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในกล่องของตัวชุดคู่หูก็เหมือนกันนะคะ มีถ่านให้2ก้อนเต็มนะคะ 4 แอมป์แท้นะมาดูใกล้ๆ ใครที่อยากได้ชุดนี้นะคะ เรามาบอกราคาตัวนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ อยู่ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บปลายทางนะคะ ก็จะมีเนี่ยพวกลูกบล็อกต่างๆ ดอกสว่าน เจาะเหล็กเจาะไม้ แล้วก็พวกดอกไขควงตัวหนอนนะคะ ตัวใส่ตัวลูกบล็อกนะ อันนี้คือตามนี้ 1,290 ส่วนใครที่อยากได้เจียแบตเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้เราขายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นพูดเลยนะคะ ราคานี้ถูกมากหมดแล้วหมดเลยนะคะ จัดโปรท้ายปีนะคะ นี่ในกล่องก็จะมีตามนี้มีพวกนี่ตีนตุ๊กแกใบขัดกระดาษทรายผ้าขัดเงานะคะบีใบตัดใบเจีย แล้วก็พวกดอก